สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินข้าวท่ามกลางสวนนะคะ นี่คือในสวนของคิมนะคะ นี่ค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยก็อากาศอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศานะคะ แต่ก็ไม่ร้อนมาก ไม่หนาวมากค่ะ เดี๋ยววันนี้มานะคะ มากินตำซั่วด้วยกันนะคะ เมื่อวานไปหาเห็ดมา ก็ลวกเห็ดนะคะ ลวกเห็ดกินนะคะ ทั้งลวกทั้งย่าง และนี่คือส้มตำขนมจีนค่ะ เรามากินกันนะคะ มาเด้อค่ะ มากิน มานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินส้มตำกันนะคะ นี่เลยนะคะ เรียกว่าส้มตำขนมจีนนะคะ ของแดนอีสาน บ้านเฮาเด้อค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยไปดื่มน้ำเถอะเสียงแหบจังนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ ก็คือว่าที่เสียงแหบอย่างนี้นะคะ เป็นเพราะว่ากล่องเสียงอักเสบนะคะ คือเป็นมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็รักษาอยู่นะคะ หมอเขาก็ให้แบบว่าฝึกเสียงกับหลอดลมหลอดหลอดแล้วก็เป่าน้ำใส่นะคะ เป่าน้ำ คือสาเหตุที่เป็นกล่องเสียงอักเสบเพราะว่า เอ่อ ดื่มเยอะ <laughs> อืม ในตอนนั้นน่ะก็คือเพิ่งจะหายเป็นหวัด เป็นหวัดนิดๆ แล้วคราวนี้ก็ไปดื่ม ไปดื่มกับเพื่อนดื่มไวน์หลายขนาดนี่แหละค่ะ หลังจากดื่มไวน์เสร็จก็ เสียงหายไปเลยนะ เสียงหายแบบ อยู่ๆพูดออกมาไม่มีเสียง มีใครเป็นบ้างคะแบบนี้พูดออกมาแล้วก็ไม่มีเสียงเลยนะคะ พอหลังจากนั้นไปหาหมอส่องกล้องดูที่หลอดลมกล่องเสียงอะค่ะ หมอบอกว่ากล่องเสียงคือแบบอักเสบมากนะคะ หลังจากนั้นก็รักษามาประมาณหนึ่งเดือนเสร็จ จะสองเดือนแล้วอ่ะ นี่เสียงเริ่มดีขึ้น เสียงก็ประมาณแบบแหบนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ปกติเสียงเราไม่ได้อย่างนี้นะ เสียงไม่ได้เซ็กซี่อย่างนี้เด้อ เปิดเสียงเพราะมาก อืม กินข้าวไปฟังเสียงนกไป เสียงข้างค่ะ ใช้มืออร่อย แซ่บๆค่ะตำนมจีนตำเองกินเอง ถ้าตำขายคงสิได้ขายอยู่ดอก <laughs> เพราะแซ่บหลาย นี่นี่ต้มเห็ดนี่นะ ต้มอย่างนี้ ต้มทั้งดอกก็กินอร่อยต้มใส่เกลือนะคะอืมอย่างนี้เลย มันจะกรึบกรึบแล้วก็แบบ ลื่นๆอ่ะ อร่อย ครับ อืม ถามว่าเผ็ดไหม นิดนิด พริกสิบเม็ดอะท่านผู้ชม